สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมข่าว NNR2 News ทีมข่าวจากโรงเรียนนารีนุกูล 2 จะมานำเสนอเรื่องราวของลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ
แม่น้ำโขงมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาหิมาลัย ไหลผ่านมณฑลชิงไห่ประเทศจีน และบริเวณที่ราบสูงทิเบต ผ่านประเทศจีน ประเทศลาว ประเทศพม่า ประเทศไทย ประเทศกัมพูชา และประเทศเวียดนาม มีความยาวทั้งหมด 4,880 กิโลเมตร ลักษณะสำคัญของแม่น้ำโขงคือ มีตลิ่งสูงชันมากทั้งสองฝั่ง กระแสน้ำจะไหลจากทางเหนือลงสู่ทางใต้ตลอดทั้งปี ดินแดนแห่งลุ่มแม่น้ำโขงเป็นที่กำเนิดของอาณาจักรใหญ่น้อย มีความหลากหลายทางนิเวศวิทยา ด้วยความสัมพันธ์หลายรูปแบบ ทั้งความกลมกลืนทางด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี การปกครอง และภูมิปัญญา ภูมิปัญญาและศิลปวัฒนธรรมทั้งหลาย ได้ผ่านกระบวนการวิวัฒนาการจนกลายมาเป็นแอ่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำโขง ที่ทรงคุณค่ากว่า 1,000 ปี ก่อกำเนิดศิลปวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าและสุนทรียภาพที่มีอัตลักษณ์ ท่ามกลางกระแสความผันแปรทางสังคม บนความสัมพันธ์ระหว่างชาติพันธุ์และเครือญาติที่ผสมผสานอย่างกลมกลืน เป็นเอกภาพบนความหลากหลายในดินแดนที่เป็นแอ่งอารยธรรมที่เรียกว่าลุ่มน้ำโขง
ในปัจจุบันประชาชนใน 7 จังหวัดลุ่มน้ำโขง มีวิถีชีวิตและเศรษฐกิจที่พึ่งพาแม่น้ำโขง แต่ขณะนี้การสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขง จีนเป็นประเทศแรกที่เข้ามามีบทบาทในเขตมณฑลยูนนาน โดยเริ่มสร้างเขื่อนแห่งแรกคือ เขื่อนม่านวาน นอกจากนี้ในประเทศลาวและกัมพูชา ยังมีแผนจะก่อสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำในลำน้ำโขงอีกหลายแห่ง ผลจากการสร้างเขื่อนจะส่งผลให้เกิดผลกระทบอย่างมหาศาล โดยจะทำให้น้ำท่วมในพื้นที่ริมฝั่งโขง รวมถึงพื้นที่ริมโขงก็จะไม่สามารถทำการเกษตรได้ ซึ่งจะกระทบกับผู้คนสองริมฝั่งโขงกว่า 600 ล้าน
ไหลลดคดเคี้ยวไป สอดใส่ทั่วพื้นดิน แม่โขงที่ไหล ริน แบ่งดินเป็นแดน แบ่งแสนล้านผู้คน